เรามาแกะกันต่อเลยนะครับ เพื่อนๆว่ามีนะครับแบงค์อะไรนะครับ ส่งมาขายกันบ้างนะครับ นี่นะครับ แบงค์ยี่สิบนะครับ ไม่ผ่านใช้ ยู เอ็น ซี นะครับ มาแล้วนะครับ แล้วก็นะครับ แบงค์ร้อยช้างแดงนะครับ ผ่านใช้นะครับ แบงค์ร้อยช้างแดงก็มาแล้วนะครับ แล้วก็แบงค์นะครับ อ๋อ แต่ว่านะครับ แต่ว่านะครับ ค่อนใหม่นะครับ แต่ไม่เรียงเลขนะครับ ค่อนใหม่นะครับ แต่ไม่เรียงเลขนะครับ อ๋อ เรียงเลขเหรอครับ ไม่เรียงเลขนะครับ แล้วก็ไม่เรียงเลขนะครับ ก็จะมีเรียงเลขอยู่นะครับ ปึกหนึ่งนะครับ กับไม่เรียงเลขนะครับ โอเคนะครับ หลังจากนี้ก็ทำการจ่ายเงินนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ